คืนนี้มันนอนโรงแรมคริสตัสดาลากริ เออเดี๋ยวนะ <laughs> Quinta das Lagrimas ตั้งแต่ปีหนึ่งสามสองหก ก็คือตึกเนี้ยก็คือจริงๆแล้วมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยเอ่อ ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสาม สิบสี่เลยทีเดียวแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็ ก็เรียกได้ว่า แต่ว่าอาคารเก่าแก่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีเหลือละก็มาสร้างใหม่ในศตวรรษที่สิบเก้า ซึ่งก็เก่าอยู่ดี คือมันสร้างจาก เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ ที่ดั้งเดิมตั้งแต่ยุคเดิมของตำนานโรมิโอและจูเลียตของประเทศโปรตุเกส ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นตำนานปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมีคนตาย <laughs> ก็จะมีอ่าเดี๋ยวจะเป็นน้ำพุ แห่งความรักกับน้ำพุแห่งน้ำตา ซึ่งผู้หญิงเนี่ยโดนฆ่าที่นี่แล้วก็เลือดเนี่ยเป็นสีแดงอยู่หกร้อยห้าสิบปีหลังจากนั้น อันนี้คือตามตำตำนานเนาะ คือมันเป็นเป็นตำนานแห่งความรักแหละ คล้ายๆโรมิโอแอนด์จูเลียตของอิตาลีนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นของโปรตุเกส ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ก็เป็นโรงแรมเก่าแก่ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น private property นะ ซึ่งเป็นที่พักส่วนตัว คือหมายถึงว่าที่พักส่วนตัวมีรั้วรอบขอบชิดทั้งหมด แต่ว่ามีอาณาบริเวณกว้างมาก เดี๋ยวพาไปดูในแต่ละโซน